อังคารนี้ครับกับการมาของสาวน้อยมหัศจรรย์จากคณะหมอลำเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งที่มาพร้อมกับหัวหน้าค่ายบอสโจ
เขาชื่ออะไรนะ
อุ๋งอิงครับ
เหรอแล้วหาเสียงช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่ะ คนละอันกันนะ
อันนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ
โอ้บ้านอยู่ศรีสะเกษ
ค่ะ
พอดีพอเป็นคนศรีสะเกษ
เชียงรายเหรอคะ
ไม่ใช่ศรีสะเกษเชียงรายที่ไหนล่ะ เอ๊ะตัวแค่นี้รู้เรื่องหมดแล้วเนี่ย
พร้อมเรื่องราวสุดประทับใจ
ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับถือว่า
ส่งเพชรมาให้
แมนครับปัจจุบันนี้ก็ถือว่าศูนย์หนาของสาวน้อยเพชรแพงครับ นี่เป็นลูกผู้หนึ่ง
เนี่ยเขาก็ได้เหมือนได้สิ่งที่ล้ำค่ามากกว่าเพชรอีก
อังคารนี้ 3 ทุ่มครึ่งห้ามพลาด
อ้าว รายการปัญญาปันสุขวันนี้เอาเครื่องไฟฟ้าซิงเกิลมาทั้งหมดเลย ฮ่าพริ้วจริงๆนะ